ฝันร้ายของคนไทยทั้งชาติ คืนแล้วคืนเล่าที่แม่ของลูกชายคนหนึ่งต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เพียงเพื่อจะพบว่า ภาพรอยยิ้มและอาการออดอ้อนประจบของลูกเป็นแค่เพียงความฝัน เพราะในความเป็นจริง เธอได้สูญเสียลูกชายคนเดียวผู้เป็นที่รักดั่งแก้วตาดวงใจไปแล้ว เขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากดื่มเหล้าจนมึนเมา และขับรถกลับบ้านในวันรับน้องใหม่ของมหาวิทยาลัย ฝันร้ายนี้ได้ตามหลอกหลอนเธอมาโดยตลอด มีผู้ใหญ่หลายคนบอกเธอว่า การที่สูญเสียลูกชายไปในครั้งนี้ อาจเป็นเพราะบาปกรรมที่เธอสร้างขึ้นกับลูกของคนอื่นๆในทำนองเดียวกัน เธอไม่เคยคิดเลยว่า อาชีพค้าขายคือเป็นตัวแทนจำหน่ายสุรา ที่เธอเห็นว่าเป็นอาชีพสุจริต ไม่ได้คดโกงใคร จะมีโทษภัยมากมาย ดังที่ผู้ใหญ่ท่านนั้นเคยตักเตือน เพราะเธอนึกอยู่เสมอว่า เธอไม่ได้บังคับให้ใครดื่ม เป็นความสมัครใจของเจ้าตัว ยิ่งไปกว่านั้น ธุรกิจการค้าขายของเธอ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้หลายๆคนมีงานทำ เธอจึงไม่เคยรู้สึกถึงโทษภัยของน้ำเมา ตราบเท่าที่มันยังทำรายได้อย่างงดงามให้กับเธอ และลูกชายคนเดียวก็ยังเป็นเด็กดี อยู่ในโอวาท ไม่ข้องแวะกับสิ่งมึนเมา ตามที่เธอเฝ้าอบรมสั่งสอน แต่ในวันนี้ เธอเท่านั้นที่ตระหนักดีที่สุดว่า โทษภัยของน้ำเมาคืออะไร เพราะความมึนเมาที่เกิดจากสุราไม่ใช่หรือ ลูกรักจึงจากไป และเธอต้องตื่นขึ้นมาร้องไห้คร่ำครวญอยู่ทุกค่ำคืน เรื่องราวของการสูญเสียข้างต้นไม่ใช่เป็นรายแรก และแน่นอนย่อมไม่ใช่รายสุดท้าย เพราะตราบใดที่ค่านิยมในการดื่มสุรายังคงถูกบิดเบือนให้ต่างไปจากความเป็นจริง มีคนมากมายที่เชื่อว่าธุรกิจการค้าขายเครื่องดื่มมึนเมาเป็นเรื่องสุจริต และการดื่มเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่เยาวชนของชาติก็รู้สึกเป็นห่วงอนาคตของตนเอง ดังที่มีนิสิตหญิงคนหนึ่ง แสดงความคิดเห็นในฐานะตัวแทนเยาวชนว่า เธอไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะนำบริษัทน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะต่อไปจะสามารถหาซื้อเหล้าเบียร์ได้ง่ายขึ้น เธอมองว่าเยาวชนจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ถูกมอมเมาได้ง่าย เยาวชนเป็นอนาคตของชาติ ประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ถ้าเยาวชนถูกมอมเมาด้วยอบายมุข เธอจึงฝากวิงวอนมายังผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจทุกท่าน ให้โปรดนึกถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานว่า เขาเหล่านั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไร ถ้าบ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยอบายมุข จากนโยบายแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีได้ส่งเอกสารไปยังคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยใช้ชื่อว่า คำประกาศนโยบายและเป้าหมายเมืองไทย รัฐบาลประกาศวาระแห่งชาติ สิบเจ็ด เป้าหมายด้วยกัน โดยในข้อ แปด ระบุว่า คนไทยจะต้องลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ และข้อ สิบสี่ มีใจความว่า คนไทยจะต้องลด ละ เลิกอบายมุขและสิ่งเสพติด จากนโยบายดังกล่าวจะเห็นได้ว่า การนำธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เป็นการสวนกระแสนโยบายรัฐบาลอย่างยิ่ง เพราะการที่ธุรกิจใดๆจะเข้าตลาด มีข้อกำหนดว่า กิจการจะต้องเติบโตกว่าเดิม อย่างน้อยปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มิฉะนั้นจะทำให้ตลาดเสียหาย ดังนั้นเมื่อน้ำเมาเข้าตลาด ยอดขายก็เพิ่มขึ้น และคนเมาก็ย่อมมากขึ้นเช่นกัน จึงเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนจะต้องขอให้รัฐบาลช่วยทบทวนว่า หากยินยอมให้ธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วนโยบายแห่งชาติที่จะพัฒนาศักยภาพของคนไทยให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งกายใจสังคมและปัญญาจะเป็นจริงได้อย่างไร สังคมจะพัฒนาไปได้ดี เราจะต้องสร้างกำแพงทางศีลธรรม ต้องปลูกฝังให้คนในชาติมีความคิดเห็นที่ถูกต้อง รู้จักละอายต่อบาป ปูพื้นฐานจากคนรอบตัว ให้รักและปรารถนาดีต่อกัน